เล่นใน
เล่นตัวโกโก้เนี่ยแล้ว
เล่นในโกโก้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนหนึ่งเอา
ไปโกโก้ว่า
เดี๋ยวตอนหนึ่งเอานภัส พุ่นหุ่นนภัสขึ้นไปบน เอาเร็ว
ตัวหยัง
บนทีวีบนลูก
นั่นแหละ
ทีวีเดี๋ยวใครใครอยู่ในทีวีเห็นก่อน
ฮะ
ใครอยู่ในทีวีก่อน
เฮ้ยทำแก้ได้ไง
กับโกโก้อะเล่นโกโก้โอ้ย โอ้กิโก้ซื้อหนมมือนภัสกันได้ โกโก้ทุ่งหวย อืม ก็ต่อยยังเป็นของขวัญนู้นเนาะ ยังหาซื้อถุงหูโกโก้
ตัดปลาหมึกไปแล้ว
อืม
ก็ เห็นแล้ว ว้าว
ไป